เราก็จะเอาปลามาส่งเสี่ยสุพจน์นะครับ ให้เอามาลงในอันเนี้ย เนี่ยบ่อสำหรับขาดื่มขาเมานะครับ เลี้ยงไว้เป็นกับแกล้มนะครับผม เอาไหน เอากระชังออกดูสิ หรือว่าบ่เอิ้นทีมงานมาลงกระชังไว้
กันไหน ไอ้วันจ่าพง มันโทรมาอยู่มื้อนี้
โทรกลับบอก
เห็นอะ โอ้ เห็นอะวัน
โทรกลับ หาหลักมาสี่หลักก่อน ปักพอได้ลง ได้ปล่อยปลา
หกหลัก
ยาวนี่ใส่สี่หลัก เบื้องต้นก็สี่ก่อนก็ได้
ไม้ไผ่ก็ได้วะ
ไม้ไผ่นั่นแหละ ปักไว้ก่อน
เดี๋ยว ยามเว็น
ยามเป็นไง
เอาเพราะว่ามัน ตัวก่อนน่ะมันสาใหม่เนาะ
กระชังยาวได้นี่ เกือบครึ่งสาพุ้นเด้
6 เมตร 2 คูณ 6 เฮ็ดไปทางนี้ก็ได้ ยาวไป
เออ เฮ็ดไปวิตโตวิดอกนี่แหละ ง่ายดี น้ำบ่เลิกมันก็สุดฝั่งพอดีมั้ง
สุดฝั่งพอดีแล้วมั้ง
เออ สุดฝั่งพอดี
แม่นครับ น่าจะสุดฝั่งพอดี
เป็นตัวไว้ดอก
เป็นต้นก็สี่หลักมันก็ได้
มีก่อนบ่ เอาสี่หลักนั่นดิ มีหลังหนึ่ง
มัดรางมานำกันลม มัด มีหูรางนำอยู่
มันสิปีนอยู่บ่
เอาหูรางมัดเสา
มัด
เนี่ย มัดเสา เอาดินถ่วงเอา อย่าเอาก้อนหินเด้อ เอาดินถ่วงเอา ก้อนดินถ่วงเอา
ก็ส่วนมากก็จะลงปลานิลนะครับผม ปลานิลนะ
นี่กระชังใหม่อยู่ สงสัยนิดเดียว
ปลานิลหมันและไม่หมันนะครับผม ก็ทีมงานของเราบริการถึงที่ บริการทุกระดับประทับใจนะครับ อำพลฟันปลา พันปลา สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ฮะ
เอาไว้ในน้ำก่อนบ่
เอาแช่ไว้ก่อนไหม เดี๋ยวเขาจะเรียกทีมงานมาลง เบิ่งปลาเก่ามันหลายเด้ ปลาค่อปลา
ใส่กระชังครับ
เนี่ย นี่แหละ เอาแช่ไว้ก่อน ให้มันขุ่นน้ำก่อน บ่แม่น
นี่เด้ มันมีบักค่อนี่
เออ ปลาค่อสิมาสวบเอา <laughs> หมด
มันออกลูกแล้วเด้
บ่ มีลูกคอกแล้ว
มีลูกคอกแล้ว เต็มสาพอดีแล้วมั้ง
แม่นแหละ ยาวเต็มสาพอดี นี่เดี๋ยวก็ได้ปักริมฝั่งแค่นี้
ปักริมๆ นี่ก็ได้ เพื่อน้ำมาจะได้เอาขึ้นง่าย
บ่แตกบ่ล่ะ
บ่
บ่แตกนะ ข้างหน้า
โอ้ ฝนตกบ่แฮงเมื่อคืน ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผม ปล่อยปลาก่อนนะครับผม